สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center นะคะ วันนี้อีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะมารีวิวปากกา DECO COLOR นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปากกาตกแต่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสนุกสนานไปด้วยเลยสำหรับปากกาตัวนี้นะคะ ก็ผลิตมาจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ ในแบรนด์ของ TORU นั่นเองค่ะ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของปากกาตัวนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าสามารถเพ้นบนรูปภาพนะคะ แก้วนะคะ เพ้นเล็บก็ได้หรือว่าจะตกแต่งเคสโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ด้วยน้ำหมึกเนี่ยก็จะเป็น water based ink นะคะ ก็จะเป็นน้ำหมึกแบบเป็นน้ำนั่นเองค่ะ นี่มาดูด้านหลังกันเนาะ ตัวจุดเด่นเลยนะคะสำหรับปากกาตัวนี้เขาก็จะบอกเลยนะว่าเป็น non toxic นี่เขาก็จะบอกไว้เลยนะคะว่าปลอดภัยนะคะจากสารเคมีนะคะ น้องๆหนูๆก็สามารถนำมาเพ้นเล่นได้ด้วยนะคะ นี่เขาก็บอกว่าสามารถเขียนบนวัสดุแก้วหรือบนพื้นผิวมันได้นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็จะเป็นตามรูปแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะก็เป็นทั้งหมด 7 เฉดสีนะคะ ของปากการุ่นนี้นะคะ มาดูแพ็กเกจกันเลยดีกว่าเนาะนี่ตัวปากกาน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าปลายปากกาเนี่ยก็จะเป็นฝาแบบกากเพชรฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแบบนี้เห็นกันไหมเอ่ย นี่ นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นกากเพชรนะคะ แล้วก็ตัวหมึกข้างในเนี่ยก็เป็นกากเพชรเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะมา7สีนะคะ มีน้ำเงิน มีฟ้า มีม่วง มีแดง มีชมพู มีส้มนะคะ มีเขียว แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูหัวปากกากัน หัวปากกาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้สามารถกดลงไปได้นะคะ เพื่อให้น้ำหมึกมันไหลออกมานี่เขาก็จะกดนี่เห็นไหมคะ น้ำหมึกก็จะไหลออกมา แล้วก็ขีดเขียนได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาสวัสสีให้ดูกันดีกว่าค่ะ เห็นความเป็นกากเพชรไหมคะ นี่ชัดมากๆเลยนะคะ กากเพชรฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแบบนี้ เวลาเพ้นนะคะ ก็จะน่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเพ้นเคสโทรศัพท์กันเลยนะคะสำหรับใครที่อยากทำของขวัญนะให้ตัวเองหรือว่าให้เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเพ้นกันได้เลย โอเคเรียบร้อยค่ะ เราก็รอให้สีแห้งนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ว่าตัวสีเนี่ยก็จะมีกากเพชรเม็ดเล็กๆวิบวับวิบวับอยู่นั่นเองค่ะ พอแห้งแล้วเราก็จะได้เคสน่ารักน่ารักแบบนี้เป็นของขวัญเลยค่ะ ค่ะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจปากกา Deco Color เซตนี้นะคะ มี 7 สีนะคะ ก็ราคาพิเศษเพียงแค่ 175 บาทเท่านั้นเองสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ PV Center ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย